World Update.
ค่ะในสงคราม trade war tech war เนี่ยนะคะระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยหลักๆมันก็จะมีเรื่องชิปใช่ไหมคะคุณสังมาชิปที่ advance มากๆเนี่ยสหรัฐก็ไม่ยอมส่งให้จีนเนาะส่วนจีนเนี่ยก็กลุ่มแร่หายากเรียกว่าเกือบหมดโลกเนี่ยนะคะก็จะยึดเป็นเงื่อนไขที่จะส่งไม่ส่งให้สหรัฐนะคะที่ผ่านมาเนี่ยเราพอเห็นว่ามันมีความพยายามในการตกลงกันอยู่นะคะอย่างตกลงแรกเนี่ยเป็นเรื่องที่ ทางฝั่งสหรัฐเนี่ยโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ฮาวเวิร์ด รัตนิกนะคะก็บอกว่า จะ นำเรื่องนี้เนี่ยมาคุยกันแล้วก็คือให้จีนคือฝั่งสหรัฐเนี่ยจะยอมให้จีนเนี่ยเข้าถึงชิปนะคะบางส่วนแต่นั่นต้องนำไปสู่การที่ จีนเนี่ยต้องส่งแร่หายากให้กับสหรัฐนะคะซึ่งมันก็น่าจะ win-win ทั้งสองฝ่ายใช่ไหมคะเพราะว่าจีนเนี่ยก็มองว่าสหรัฐเนี่ยที่ผ่านมาใช้การควบคุมการส่งออกเทคโนโลยีอย่างไม่เป็นธรรมส่วนสหรัฐก็กังวลเรื่องการควบคุมแร่หายากของจีนที่จะทำให้เสถียรภาพห่วงโซ่อุปทานโลกเนี่ยมีปัญหานะคะทีนี้เนี่ยพอเราดูแบบนี้เนี่ยก็กระเถิบมาเมื่อสักตอนต้นกรกฎาเนี่ยก็สหรัฐก็ยอมให้จีนซื้อซอฟต์แวร์ชิปได้นะคะแต่ก็นั่นแหละจะทำแบบนี้ได้จีนก็ต้องส่งแร่หายากให้สหรัฐด้วยนะคะแล้วก็ทางฝั่งสหรัฐเองเนี่ยก็ตอนนี้ก็พยายามที่จะไปตะเวนหาเหมืองแร่หายากนะคะซึ่งแน่นอนเกือบทั้งโลกเนี่ยอยู่ภายใต้มือของจีนแล้วนะคะตอนนี้สหรัฐถึงขั้น offer การันตีขั้นต่ำรัฐพร้อมรับซื้อทั้งหมดอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่า 70% เนี่ยของแร่หายากคือทั้งที่อยู่บนดินใต้ดินเนี่ยสหรัฐจีนครองไปอยู่แล้วนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยทางฝั่ง สหรัฐก็จะทำบ้างแต่อย่าลืมนะคะกระบวนการแยกแร่ที่ซับซ้อนแล้วก็ใช้ไอ้เขาเรียกว่า เกิดมลภาวะเยอะๆเนี่ยจีนเนี่ยก็จะมีความสามารถตรงนี้มากนะคะคือครอบคลุมเรียกว่ายึดครองเทคโนโลยีนี้เทคโนโลยีเดียวแต่สิ่งที่อยากจะบอกเนี่ยก็คือว่าน่าสนใจไหมคะคุณสังมาขณะที่มีการจำกัดทั้งสองฝ่ายเนอะจีนกับส่งออก
ค่ะ ค่ะ
แม่เหล็กซึ่งก็เป็นไอ้แร่หายาก 3-4 ตัวซึ่งเขาบอกว่าอยู่ใน top 7 ของบรรดาแร่หายากเนี่ยนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยส่งออกเกือบ3เท่าของเดือนพฤษภาคม
อืม
นั่นแหละทีนี้เขาก็เลยสงสัยกันว่าโอเคคุณตรงกันแต่มันทำไมพรวดพลาดขนาดนี้เนาะ นั่นแหละก็น่าสนใจค่ะตรงนี้แหละค่ะที่ไทยมามีส่วนนะคะรอยเตอร์เนี่ยเขาเปิดโปงว่ามันมีบริษัทเนี่ยอย่างน้อยสัก2ประเทศก็คือไทยกับเม็กซิโกนะคะซึ่งช่วยสหรัฐเลี่ยงมาตรการแบนแร่หายากของจีนเนี่ยก็คือแอบส่ง
ค่ะ อืม
แต่นี้เนี่ยอ่านไปอ่านมาแล้วฉันรู้สึกว่าเหมือนมีการปิดตาข้างหนึ่งเลยอ่ะคือแร่เนี่ยบ้านเราก็จะเรียกพลวงเนอะแอนติโมนีนะคะซึ่งเป็นแร่ที่ใช้ในการผลิตแบตเตอรี่ชิปสารหน่วงไฟต่างๆนะคะปรากฏว่าจีนเนี่ยแน่นอนว่าในประเทศไทยเราไม่มีนะคะไอแอนติโมนีแล้วก็กาเลียมแล้วก็เจอร์เมเนียมเนี่ยนะคะปรากฏว่าข้อมูลทางการค้าที่รอยเตอร์เขาไปดูมาเนี่ยปรากฏว่าจะมีสัก2ประเทศที่ส่งออกเยอะนะคะซึ่งไทยและเม็กซิโกเนี่ยพุ่งมาติดกลุ่ม top 3 ในการนำเข้าแอนติโมนีจากจีนนะคะแล้วก็ส่งไปที่สหรัฐอเมริกานะคะซึ่งบริษัทของไทยเนี่ยที่เป็นบริษัทที่นำเข้าส่งไปให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยเน้นไปดูแล้วชื่อบริษัทไทยยูนิเพทอินดัสทรีนะคะเป็นบริษัทย่อยของหยงซุนเคมีคอลซึ่งเป็นผู้ผลิตแอนติโมนีจากจีนนะคะไม่แน่ใจว่าได้แตะท่าเรือไทยหรือเปล่าแต่แน่นอนว่าใช้ชื่อบริษัทนี้แหละค่ะในการส่งไปนะคะแล้วก็เวลาส่งไปเนี่ยตัวแทนของจีนหรือชิปปิ้งเนี่ยจะเปลี่ยนฉลากเป็นคือแทนที่จะบอกว่าข้างในเนี่ยเป็นอะไรก็จะบอกว่าเป็นเหล็กสังกะสีแล้วก็อุปกรณ์ศิลปะนะคะถ้าเราดูข้อมูลของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยไทยยูนิเพทอินดัสทรีเนี่ยคุณสังกมาคะผู้ถือหุ้นเป็นจีนทั้งหมดจีน 100% เลยนะคะแล้วก็บริษัทที่อยู่ในเม็กซิโกก็เป็นบริษัทคล้ายๆกันแบบนี้เหมือนกันก็คือเป็นบริษัทจีนที่ไปตั้งสาขาที่นู่นนะคะผู้ถือหุ้นจีนทั้งหมดแล้วก็ลักลอบส่งไปทีนี้ล่ะค่ะมันก็เป็นประเด็นว่าโอ้โหประเทศไทยนี่เนาะเรื่องการบังคับใช้กฎหมายแต่คุณสังมาถ้าเราไปดู
ค่ะ
ในฝั่งของมาเลเซียเนี่ยคือตอนนี้มันจะมีประเด็นเรื่องชิปใช่ไหมคะปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยมาเลเซียเอาจริงเอาจังมากเพราะว่าอีกไม่นานเนี้ยจะมี
ค่ะ
กฎหมายหรือระเบียบออกมาเรื่องการจำกัดการเข้าถึงชิปของไทยและมาเลเซียเพราะว่าเขามองว่าเป็นส่วนที่ทำให้ไอ้ตัวที่ห้ามจริงๆเนี่ยมันจะมาลักลอบผ่านประเทศแถวนี้นี่แหละค่ะนะคะไทยเนี่ยเรายังไม่ได้เห็นทำอะไรเลยแต่มาเลเซียตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนอะกระทรวงพาณิชย์ก็แถลงล่าสุดเนี่ยคุณสังมาคะปปช.ของมาเลเซียเนี่ยเข้าไปตรวจสอบบริษัทเลยนะบริษัทที่ อยู่ในขบวนการลักลอบขนเศษโลหะนะคะใน5รัฐแล้วเขาก็ไปพบว่ามีการจ่ายสินบนให้กับเจ้าหน้าที่รัฐด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้ทางการมาเลเซียโดยเฉพาะปปช.เนี่ยเขาไปดูนะคะ
อืม
ว่าโอ้อันนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการที่ลักลอบส่งชิปไปที่จีนด้วยนะคะก็แสดงให้เห็นความเอาจริงเอาจังของ ทางมาเลเซียมากเลยนะคะซึ่งบริษัทที่เขาชื่อว่าบริษัท Nation Gate เนี่ยเป็นบริษัทที่อยู่ใน 500 คืออันดับ top 500 บริษัทในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็เป็นบริษัทที่เติบโตเร็วมากนะคะแต่ว่าก็มีหน้าที่ซื้อเขาประกอบกิจการเนี่ยก็คือ ประกอบหน่วยประมวลผลกราฟิกนะคะ GPU ซึ่งเป็นที่ต้องการอย่างมากของบริษัท NVIDIA นะคะในการนำหน่วยประมวลผลเนี่ยไปลงในเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะคะแล้วก็ล่าสุดก็มีรายงานว่าเป็นส่วนหนึ่งของการที่ลักลอบนำไปให้ จีนค่ะถ้าเห็นพอเป็น มาเลเซียเอาจริงเอาจังแบบนี้นะคะประเทศไทยเนี่ยเรายังเงียบๆอยู่อย่างเงี้ยไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงบ้างเมื่อ
ค่ะ
ระเบียบของทางฝั่งสหรัฐออกมาค่ะคุณสันมาค่ะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นแรกที่น่าติดตามมากๆเกี่ยวกับเรื่องแร่หายากค่ะ
อัปเดต